มัซฮับอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมุลลอฮ์นะมัซฮับเลยนะท่านยึดมัซฮับแน่ปะล่ะถ้าแน่ นอกละหมาดต้องปิด ในละหมาดเปิดหน้าก็ฝ่ามือ ถ้านอกละหมาดต้องปิดหน้าด้วยเอาสิเวลานั้นเราชอบจังเลยฉันมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีฉันตามอิหม่ามชาฟีอีแต่เวลาไปดูเรื่องปกปิดเอาเราะห์ของผู้หญิงนะไปดูได้ในหนังสือซานาวีก็มีสอนต้องปิดหน้าถ้าไม่ใช่ละหมาดหน้าเปิดตอนละหมาดเอาอาจารย์แล้วคนนั้นมันไม่เปิดเราก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยเขามีครูเราเอาเรื่องของเราก่อนวันนี้ละหมาดครบยังเรามาเช็คตัวเราแล้วก็ดูคนในครอบครัวเราไหมละหมาดครบไหมแล้วเดี๋ยวไปดูปุ๊บเดี๋ยวจะเครียดแต่ละกงวันเนี้ยเขาต้องบอกว่าปกปิด แล้วแต่ละกงห้อยพยานอยู่เหนียงนี่เลยเปิดตรงเนี้ยละหมาดไม่ซ้อนะ แล้ววันนี้ละหมาดกันเนี่ยไม่ใส่แต่ละกงแล้ววุ่นวายใส่เสื้อเวลาตักเบตเห็นไหมครับโผล่มาอย่างนี้ก็ละหมาดไม่ซ้อนะ แต่ละกงไม่ใส่แล้วไปใส่กระโปรงใส่ถุงเท้าเวลาละหมาดสุญูดแต่ละกงขึ้นมานี่โผล่หน้าแข้งไม่ซ้อนะ อาจารย์เห็นได้ไงก็ผมเป็นครูผมยืนดูเด็กละหมาดแล้วผมก็ต้องบอกเด็กว่าไปเอาตะละกงมาใช้กันเถอะคนสมัยก่อนเขาไม่ได้โง่หรอกเขาคิดไว้แล้วแต่คนปัจจุบันบอกใส่ปลอกแขนใส่ปลอกขา ถุงเท้าบางคนใส่มันสั้นเห็นหน้าแข้ง อย่าไปโทษผู้ชายอย่างเดียวเลย ผู้หญิงก็ต้องตรวจสอบตัวเองด้วยนะครับ